วันนี้นะครับรถ Innova ผมที่เพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์ไปประมาณกี่ สามสี่ เดือนเนี่ยวิ่งไปหนึ่งเกือบ หมื่น กิโลแล้วนะครับ เราเลยจะมาลองถ่ายดูว่า หมื่น กิโลเนี่ยน้ำมันเกียร์มันจะดำแค่ไหน อันนี้ใช้เป็นยี่ห้อเดียวกับที่ใช้ครั้งที่แล้วนะครับ เป็น caltex havoline ลองดูเนี่ยลื่นดีปกติไม่เกียร์ไม่กระตุกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ไอ้รถผมเนี่ยเวลาร้อนจัดๆบางทีเหมือนกับ lock up เกียร์เนี่ยมันจับช้าไปนิดนึงมันรู้สึกได้เหมือนเกียร์มันรอนิดนึงแล้วก็ค่อยเปลี่ยน ก็เลยว่าจะลองถ่ายน้ำมันเกียร์ดู ตอนที่ lock up มันไม่จับเนี่ยเป็นตอนแบบ เจ็ดแปดพัน กิโลไปแล้ว รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเฉพาะตอนอากาศร้อนๆนะครับ ถ้าอากาศเย็นก็ลื่นปกติ ก็เลยมองว่าน้ำมันเกียร์รอบที่แล้วที่ถ่ายไปเนี่ยถ่ายแบบเปิดถ่ายแล้วก็เติมก็ประมาณสี่ลิตร ไม่ได้แบบ flush หรืออะไร รอบนี้ผมก็เลยซื้อมาแปดลิตรเลยแล้วเดี๋ยวเหมือนกับตัวท่อน้ำมันเนี่ยมันจะมีท่อที่มาที่ oil cooler ใต้หม้อน้ำตรงนี้ใต้ชุดแถวๆนี้ครับที่ร้าน flushing เขาชอบถอดออกมาเพื่อเอาไปต่อเข้าเครื่อง flush ผมก็ถอดครับถอดแล้วก็ปล่อยใส่กระมัง แต่เราต้องเติมน้ำมันเกียร์เผื่อไปนะครับเป็นการ flush อย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้แบบทำตัวเองได้ที่บ้านโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปิดแข้งดูเลยถ่ายน้ำมันเกียร์ด้านซ้ายนะครับเป็นน้ำมันของใหม่ด้านขวานี่ หมื่น กิโลเท่านั้นการถ่ายเนี่ยถ้าถ่ายแบบเปิดน็อตถ่ายปกติมันไม่หมดนะครับอันนี้เห็นชัดเลยอันนี้คือแข้งแข้งเกียร์ที่ผมเพิ่งถอดมาน้ำมันเนี่ยอันนี้คือเปิดรูเห็นไหมครับรูมันอยู่สูงแล้วตัว อ่างตรงนี้มันจะมีจุดที่มันต่ำไปอีกวิธีดูนะครับอันเนี้ยมันจะมีแม่เหล็กสังเกตคือของผมเนี่ยแม่เหล็กมันจะไม่ค่อยมีเศษเท่าไหร่ เดี๋ยวเท เนี่ยครับ มันยังไม่ค่อยมีเศษเหล็กมากเท่าไหร่ ทำให้อ่าเกียร์ลูกเนี้ยก็ถือว่ายังใช้ได้อีกยาวเพราะว่าอันนี้ใหม่มัน เจ็ดหมื่น เองให้ดูเนี่ยครับน้ำมันออกมาประมาณสามลิตรกว่าๆก็เท่ากับว่าการถ่ายปกติออกได้เต็มที่ก็คือสามลิตรบวกลบนิดหน่อยทำให้เราต้องใช้วิธีการฝัดนะครับถ้าทำเองที่บ้านไม่ได้ทำที่ร้านได้เลยครับสบายๆเพราะทำที่ร้านเนี่ยเขามืออาชีพอยู่แล้วเปลี่ยนกรองเปลี่ยนปะเก็นอันนี้ปะเก็นตัวนี้อันนี้เป็นปะเก็นยางทุกครั้งถอดต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวกรองเนี่ยจะมี O-ring ที่อยู่ในด้านในด้วยพอดีรอบนี้ไม่ได้ถอดให้ดูมันเป็นช่วงปีใหม่ไม่มีอะไรให้เบิกอ่าอันนี้ยกมาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายด้านล่างให้ดูอันนี้คือกรองเกียร์นะครับถอดน็อตเบอร์สิบปุ๊บออกมาเนี่ยมันจะมี O-ring กลมๆอีกด้านในอีกตัวหนึ่งคันนี้ไม่เคยเปิดแข้งเลยอันนี้คือ solenoid เกียร์สอง สี่ หก หกเกียร์เดินหน้านะครับใช้เกียร์เดียวกับ Revo Fortuner เห็นว่า Isuzu ก็ใช้เกียร์รหัสนี้นี่รหัสอยู่ตรงนี้เกียร์ตัวนี้ค่อนข้างทนรอบต่ำวิ่งดีรับแรงบิดได้สูงจูนเกียร์จูนอะไรสบายแต่ว่ามันก็เมืองไทยมันร้อนนะครับสิ่งสกปรกมันเยอะอันนี้ผมถอดมาสิบกว่านาทีแล้วน้ำมันยังหยดอยู่เลยใช้ cleaner นะครับฉีดล้างให้หมดถอดกรองมาฉีดล้างพวกนี้เราค่อยประกอบเข้าไปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมไล่ประกอบแล้วเติมน้ำมันเลยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีน้ำยาล้างห้องเครื่องที่แบบล้างภายนอกนะครับ เสร็จแล้วต่อด้วยสไลด์ก่อนอ่าพอสไลด์เสร็จปุ๊บ contact cleaner อีกทีหนึ่งล้างแผงวงจรหรือล้างผ้าเบรกได้หมดเลยนะครับ มันก็ออกมาเป็นสภาพนี้อ่าไม่มีคราบน้ำมันแล้วโอเค พร้อมใส่ ใช้ผ้าเช็ดด้วยนะครับ มันจะมีแบบเป็นคราบเป็นอะไรถูออกให้หมดนี่ที่เติมน้ำมันเกียร์ผมนะครับ ใช้แบบปั๊มไฟฟ้าปั๊มลมเอามือปั๊มอะไรก็ได้ ทุกรูปแบบเติมเพื่อนี่นะครับ มันจะมีรูเติมอยู่น็อตเบอร์ยี่สิบสี่อ่าแล้วก็เอานี้แหย่เข้าไป ก็เปิดเติมนะครับ แค่นี้เอง ผมเติมเข้าไปอย่างน้อยแปดลิตรก่อน เพื่อจะได้เปิดทิ้งนะครับดูสีน้ำมันแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดจากตรงหม้อน้ำให้ดูว่ามันสีเป็นอะไร เติมน้ำมันเกียร์เข้าไปตอนนี้ประมาณหกลิตรครึ่งแล้วนะครับ วิธีการก็คือมุดมาใต้ท้องมันจะมีท่อน้ำมันเกียร์ มันจะมีท่อที่เสียบอยู่ตรงนี้ ท่อเส้นในนะครับ เส้นนี้ ผมก็ดึงแล้วก็มาเสียบไว้กับขวดปากแกลลอนอย่างนี้ไล่ข้างหนึ่งหาสายยางมาเสียบให้มันลงแกลลอนเหมือนกันเพื่อให้มันดันลงนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันน้ำมันมันเต็มประมาณสักสามลิตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปิดแล้วก็ดูสีน้ำมัน ถ้าสีน้ำมันใสเหมือนของใหม่ก็จบนะอ่าสตาร์ทเครื่องนะครับ น้ำมันมาเร็วมาก เห็นไหมครับแป๊บแป๊บลิตรครึ่งแล้ว แล้วพอมันเต็มสามลิตรครึ่งเราก็หยุดนะครับเป็นเป็นการถ่ายน้ำมันเกียร์ในลูกท้องออกมา ให้มันได้มากที่สุดนะครับ น้ำมันอันนี้มันหยดใส่มืออยู่อ่ะโอเคท่อเสียบเข้าไป นี่นะครับ น้ำมันที่ถ่ายออกมาใสขึ้น แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ถ้าจะเอาให้ใสทั้งหมดต้องอีกแกลลอนนะครับ ก็เท่ากับว่าเราใช้น้ำมันเท่ากับร้านฝัด สิบสอง ลิตร ตอนนี้ในลูกท้องเนี่ยออกมาใสขึ้นเยอะเลย ถ่ายออกไป สาม ลิตรกว่าแล้ว ตอนนี้ก็เติมให้เต็มนะครับ ถ้าอยากใสก็คือสั้นๆเลยซื้อมาสามแกลลอนไล่ไปอย่างเงี้ยไล่จนมันใส แล้วเราก็ประกอบกับหลุมนะครับในนี้คือน้ำมันก่อนดำจัดเลย พอมันเริ่มเจือจางเนี่ยมันก็จะมีสีแดงขึ้นมาบ้าง จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาถ้าทำวิธีเนี้ยถ่ายน้ำมันเกียร์ออกได้หมดนะครับ แต่มันเอา สิบสอง ลิตรไปไล่จนมันใสเลย เพราะว่ามันดูดจากกองเข้าลูกท้อกผ่านชุดเอ่อไอตัวเขาเรียกอะไรนะ solenoid เกียร์แล้วมันก็ออกมาที่แข้งพอมันออกมาปุ๊บเนี่ยก่อนที่มันจะออกไปที่แข้งคือมันจะผ่านหม้อน้ำแล้วก็ออกตรงนี้ก็คือด่านสุดท้ายนะครับ ถ้าอยากสะอาดก็ สิบสอง ลิตรจบ แล้วก็ทำทุก สี่หมื่น โลก็ได้ คือการถ่ายน้ำมันเกียร์ทั้งระบบนะครับ ถ้าบางคนแบบซีเรียสว่าโอ้โหต้องสะอาดอย่างดีเปลี่ยนกรองทุกอย่างก็คือไปร้านฟอกเกียร์ครับทำได้เหมือนกัน แต่มันก็มีหลายกระแสเกียร์บางทีมันเริ่มคลัตช์เริ่มลื่น เริ่มคลัตช์บาง แล้วมันจะมีปัญหาคือไปทำแล้วมันคลัตช์ลื่นเกียร์กระตุกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่าแล้วแต่เคสก็มันต้องดูอาการกันไป แต่ถ้ารถปกติทำดีครับ เกียร์ยืดอายุได้แน่นอนดีกว่าเอาน้ำมันเนี่ยสิ่งสกปรกดำๆมาใส่ในเกียร์มันก็เหมือนกับคนกินของสกปรกอะครับ ถ้าเรากินของดีรถมันก็จะทนเกียร์ก็อึดไม่ไม่มีปัญหา ก็เขาบอกว่าเกียร์โตโยต้าได้ล้านกิโลถ้าบำรุงรักษาถึงนะครับ ไม่ใช่ว่าโหเมืองร้อนใส่ไปเลยแสนโลไม่ถ่ายนี่ผมว่าพังแน่เพราะขนาดของผมเนี่ยเพิ่งถ่ายสี่ลิตรตอนหมื่นโลเนี่ยก็ ดำแหละ ก็ควรจะถ่ายทั้งระบบ ถ้าเดี๋ยวรอบหน้า แปดหมื่น เดี๋ยวผม สิบสอง ลิตรไปเลย ดูซิว่ามันจะใส่ไหม เพราะว่าคันนี้ใช้งานหนัก ผมวิ่งต่างจังหวัดเล่นรอบสูงตลอด ขึ้นเขาล่าสุดไปปีล็อกมา ก็ขึ้นเขาอย่างเดียว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งไปทั้งกลับ ก็เท่ากับว่าควรจะทำนะครับ น้ำมันเกียร์สำคัญนะครับ เพราะเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกตัวเนี้ยก็วิ่งไม่ได้ แล้วถ้าน้ำมันสกปรกก็พัง พังค่าซ่อมเกียร์ลูกหลายแสนนะครับ ซ่อมนอกก็ต้องมี สองสาม หมื่นขึ้นไป จบไม่จบก็แล้วแต่ช่างว่าจะเก่งไม่เก่ง ซึ่งปัญหาอะไรนะ ต้นเหตุก็คือจากน้ำมันเกียร์ เราก็ควรถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อน โอเค ทำเสร็จแล้วอย่าลืมไปเช็คระดับน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ อันนี้เอามาวิ่งนะครับ เกียร์นุ่ม เห็นไหมพันกว่ารอบมันเหยียบคันเร่งน้อยเนี่ย ประมาณพันสี่พันห้าร้อยรอบมันก็เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนเกียร์เร็ว cut up ไอ้ lock up เกียร์เนี่ยมันจับเกียร์ขึ้นเร็วมากเท่าไหร่ มันก็จะช่วยประหยัดน้ำมันด้วย อันนี้ชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านี้รอบลากไปอยู่ประมาณพันหกพันเจ็ดหรือว่าพันแปดมันถึงจะสับเกียร์ อันนี้พันสองพันสามมันก็เปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life แปดแปดแปดเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ